ไงคนก็เลยต้องคิดอย่างนี้เวลาพูด
กูใส่คำแน่กูไม่อ้อมค้อมไอ้เหี้ย
กูลืมกดอะไรปะเนี่ยไวช็อคกดแล้วแล้วมันกดไวช็อค
แม่งจมูกตันมาไอ้เหี้ยตากฝนนิดเดียวเองนะครับ
ก็เป็นปากทำเหี้ยเลย
ขาดอะไรวะเนี่ยทำไมเลือดน้อย
ขี่แมงกะไซกลับบ้าน
แมงกะไซคืออะไร
ไม่มีธรรมะเลยเหรอ
ทำไมต้องวิ่งสวน
เหี้ยกูโดนลุมประมาณ4ตัวบุบบุบบุบเข้ามาพร้อมกัน
เมื่อกี้กูยิงนินหน้าโง่นั่นตายล้มคว่ำไปแล้วนะไอ้เหี้ย
ในบ้านลืมเลย
ได้
สัตว์
แต่ว่ามิโกะหายก่อนค่อยเกิดไอ้สัตว์เมื่อใช้งานจะสุ่มพลังยุทธต่อไป
อ๋อเหี้ยกูไม่ได้ยิงหมูเดี๋ยวลืมกดไว้เดี๋ยวไม่ได้ยิงหมูกูแล้วเหนื่อยใจ
ปกติเลือด24,000ทำไมเหลือ23,000
ลายหมดหรือเปล่า
ลายกดลายด้วยเหรอ
นี่เล่นมา7 วันแล้วปะเนี่ยลายหมดเลยหรือเปล่า
เออใช่
เปลี่ยนเป็นกดแบบ24ดิเชี่ยยากิแม่งเป็นไงเป็นไงไอ้แป้งเล่นสูตรเป็นไง ไอ้เหี้ยสะท้อนมาบึ้มเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยทำแค่นั้นพอแล้วก็กดวิ่งแล้วก็วิ่งไปแม่งทลายตรงพวกปั้นงดงามมันไหนเหี้ยนั่นแหละ
ไม่สามารถ
ได้ง่ายสุดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนส่งดีตี23,000ตายอ่ะเลยลืมกดยาบา
ปิดมาแจ็ค
พี่เอก
ไป
ผมเอง เออ
หมดสมาธิ
ไอ้เหี้ยโดนไอ้โพยิงอย่างเดียวเลยวะ
เหี้ยอีโซเนียไอสัตว์ มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
มันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
คือเล็งธนูแต่ลูกดอกโดนพิษแล้วกูตายโคตรเหี้ยเลย
โอเรื่องปกติ
เอาไปดีควาย
ตายกันหมดเลยอะดำขึ้น
โอ้โหกูโดน62เด้
สวยครับขอบคุณที่หนึ่ง
วายไปแล้วจ้า
เยี่ยงสวยเลยแบบ
35,000
กระทืบมา2ตัวกระทืบไม่ตาย
เย้ยิงโคตรแรง
หมด
เกิดหมอด้วยครับหมดแล้วก็เกิดหมอครับยี่อีโซเนียเยี่ย ไล่กูไอ้สัส
ทำไมรอบนี้ไม่สะท้อนหรอวะ
มันวอร์มเพิ่งเริ่มใจเย็น
ไอ้น้องชาบาดี5 ล้านเหรอ
เฮ้ยถามงี้หมายความว่าไง
ไม่รู้ไง
5 ล้านตั้งนานแล้ว
ผมไม่รู้ไงไม่เคยเห็นนินตัวนี้ด้วยซ้ำตอนแรกอ่ะ
โอ้โหไม่เคยเห็นซะด้วย
ตัวเองเป็นคนเล่นเองอ่ะ
ก็ตอนแรกขายไปไงแล้วก็ซื้อคืน
โอ้ย
วนลูปชีวิต
ซ่อนแอบกับกูอีสัตว์
นินตัวนี้มันคือตัวใครวะมันคือตัวไวเปอร์ปะ โอ้แรงจุง
เขาถามใครใครจะตอบได้ปะเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
ยิงดาบไอเอ็นฟ้าเลยนะ100,000
อ๋อแฟรี่นะมาใส่เซ็
ลินมันเล่นยากนะ
เอาเดี๋ยวเข้าลิงก่อนดิไอ้สัตว์ ไอ้เข้าลิงก่อน
อย่ากูโดนธนู
โอ้โห
ไม่ได้โดนดี
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำไมหมอมันโหดจังวะตีไม่ตาย
มันเซตดีไงไปเปอร์อย่าไปตีหมอตัวนั้น
ไวเปอร์กดหม้อหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
มันเซตดีเลย
ไวเปอร์กดหม้อหรือเปล่า
หมอเซตดีเหรอ
เออหมอเซตดีตัวนั้นน่ะ
ไวเปอร์กดหม้อหรือเปล่า
เออวะไม่ได้กด
ไอ้เหี้ยยิงกระชับภาษา26,000แล้วติดบวก2ก่อน
มันหมด วันนี้มันหมดพอดี
ในตัวไม่มีเลยเหรอ
ลองตี กดแล้วเพิ่งกด
โอเค
เออตายไปดี
แต่ตีหมอไม่ตายนี่ต้องพิจารณาเลยไอ้เหี้ยว่ามึงลืม
ถอน
นี่ไม่ได้กดหม้อไง
ก็บอกแล้วว่าแบบ ทำไมแบบตัวแปลกๆยามันหมดวันนี้
ความจริงมันก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอกหมอใส่เซตดีหรือไม่
ไอ้เหี้ยใครตี
ไม่ใช่กูนะกูเดินหมอ
ไม่ damage 25,000ของผมอะเมื่อกี้ damage 25,000ผมตีเขาตายอะเหี้ยแล้วมันมีคนตีต่อ
กูเดินหมออยู่เหี้ยจอกูดำไอ้สัตว์นี่ ทีเอ็มเอาหน่อยลูกอาวุธ13ลูกเอา
กดหม้อกดไลน์มาสะท้อนรัว
นี่ไงโดนดี
กดอีโมใส่เลยครับน้องครีมใช่น้องครีมหรือเปล่าไม่รู้
นี่ไง ไอ้สัตว์ เต็มหน้า
เธอไปเล่นที่ไหนเนี่ย เกินป้าเกินตา
เหี้ย
ๆไอ้ยาระเบิดพลัง
เริ่มสงสัยพี่เอก
คือยาอะไร
เอาแล้วไอ้เหี้ยมันต๊อกกันแล้วไอ้สองคนนี้เหี้ย
เกินหน้าเกินตาเกินหน้าเกินตา
เหี้ยถ้าขึ้นหน้าขึ้นตานี่สิวนะ เฮ้ย
จะเล่นอะไรอ่ะไม่มีใครทำ
เออไอ้นี่อะไรอะ
มีคนขำก็โอเคแล้วไอ้เหี้ย
แรงจัด
50,000เจ้านักสู้เธอมันแรงมาก
ตีกูแรงหน่อยควายมัวแต่รอสะท้อนไอ้เหี้ย
โห บ้านก็โคตรเยอะ
แม่ง มันในบ้านเยอะก็เกิดข้างนอกดีแต่แล้วก็วิ่งไปตีมดงาน
โอ้ยเนี่ยโคตรเยอะเลยว่ะทำไงวะ นี่ไงทำนี้ไง
ท็อปท็อปโอ้โห ท็อป
ตอบอะไรแล้วกูยืนนี่มันล็อก
แดงอยู่แล้ว
แป้งยาระเบิดพลังมันทำอะไรได้ กดได้ปะ
ก็ชื่อก็ตามชื่อไงระเบิดพลัง
กดตอนไม่ข้างอ่ะ กดตอนไม่ข้าง
มันเหมือนตีแวร์ล็อกข้างอะ damage เหมือน
อ๋อคลิก ultimate แล้วคลิกซ้ายไปหรือคลิกขวาสักอย่างเลยจำไม่ได้มันทำให้กด
ขวา
auto อะ auto click auto use เราต้องบอกว่า auto use ดีกว่า
แกลกแกลก
บวก12อีกไอ้เหี้ย
เอ็ก
ไอ้เหี้ยกูโดนบัฟมิโกะ
พี่ช่วยยิงอยู่เทพกูตายด้วย ไอ้เหี้ยจะข้างอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอ๋ยยังไม่ข้างสักที
นี่นะถ้าเป็นจังหวะซิทคอมนะตอนนี้กู95แล้วแต่กูข้างปุ๊บไอ้เหี้ยดอกมิโกะนั่นต้องวิ่งมาเอากูในบ้านนั่นกูก็ข้างแตก
โอ้โห บวก12ติดดีจังวะไอ้พี่
เดี๋ยวกูต้องล่ามันโอ้โหกูติดบวก12
อุ้ยเหี้ยเตะ30,000ไอ้สัส
กูติดบวก12ไม่กูก็ยิงมัน30,000เหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย เหี้ย
หมอเด้งชิบหายละ
เนี่ยในบ้านเต็มเลย
นั่นเดี๋ยวจัด
ธนูยืนล้อม3ตัว
ดีละเมื่อกี้ที่กูยิง
หน่อย
กูยิงอีมิโกะไม่โดนไอ้สัตว์ดีแล้วที่กูตายไม่งั้นเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยข้างนอกก็มีหมัด
กูยังอมตะอยู่อีดอกอย่างงู
หมอมันไม่บั๊กฮิวเลยนะ
ได้ไหม บัคคิวเหรอ
บั๊กแบบฮิวในตรงที่ตาย
ไม่ได้
มันไม่ได้
ปรับนานแล้ว
มันฮิวไม่ได้
ไอ้เหี้ยไปทั้งดงเลยไม่รู้ว่ากูหรือเทพไอ้เหี้ย
ผมยังไม่ทันได้คิดตีเลย
งั้นกูเอง
ผมเอง
ตอนนี้วิ่งเข้าดงอย่างเดียวอะ สะท้อนมันอย่างเดียว
แต่ผมไม่โดนอ่ะ
วิ่งเข้าดงไม่รู้ว่าใครตายบ้างได้คิวตลอด
สวย
ไอ้กระเต่าวิ่งเข้าบ้านวะมันไม่กันบ้านเราวะ
มันตายแล้ว
อุ้ยสวย
กูยืนนี่ไหนสัตว์
50,000โดนไปซะไอ้ถ้าสะท้อนหน้าสั่นกันหมดอะ
3ตัวอยู่นี่อย่าตายหมดไอ้สัตว์
เราถ้าเมื่อกี้เทพสะท้อนอะ damage ไม่ขึ้นหรอกพวกนี่ไงกูไปก่อนไอ้เหี้ยชบาไม่ตายวะไอ้สัตว์ เนี่ยตายซะไอ้
ผมผิดแล้ว
เนี่ยผมไปเอาแอะก่อน
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตายได้ไงวะไอ้สัตว์มึงต้องตาย
โอ้โห
เฉียดตายแล้วกัน
เอาแต่ยิงอยู่เพื่อน
ยิงไม่โดน
วิ่งหนีกู
เนี่ยปานฟ้ามาแต่หมอหลบไป
แค่ผมยิงไม่โดน
มองหาลาซาด้าก็ได้ไอ้เหี้ย
กูไอ้เหี้ยแม่งเสือก
กูอนาถใจกับนินที่ชื่อนิวเกมเมอร์จังเลยพยายามตีแบบพยายามตีหมอแบบสุดฤทธิ์อะ
เสือกทะลึ่ง cancel ไวไปเหี้ยลูกธนูไม่ออกเลยสัตว์
กระเสาวิ่งเข้าบ้าน
ยิงหน้ายิงหลังยิงหน้ายิงหลังยิงซ้ายยิงขวายิงหน้ายิงหลัง เอาแต่นั่นแหละไอ้สัตว์ควาย
เหี้ย
โดนเอ้ยแทงตายเหี้ยเอ้ย
เนี่ยปานบุปานฟ้ากูมันก็ อ้าวบท12
เนี่ยไม่ได้กดโอ้ไม่เห็นเลย วิ่งหมออยู่
นี่ไงกูยิงเฮียหลุยแม่งโดนสะท้อน เฮียลาซาด้าตายสัตว์ หน้าเฮีย
ไอ้ยี่นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ยปักปิดเนี่ย
มาเพิ่งมา ไอ้เฮียหมอกูไปนอกวอร์ไอ้สัตว์
ยิงมันดีเพียก
สวยว่ะ
นี่
ไงอีโมใส่มานี่อีโมใส่มานี่
หนุ่ม
อีโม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 ใส่
ตาย
เติมความร้อนเหรอไอ้สัตว์
ตาย
สวยปะท็อป
เฮ้ยสลักค้างเหี่ยวเหี้ยไอ้สัตว์
สวยดิ
เฮ้ยเอกเบาๆหน่อย
นี่นี่
Never give up
ไอ้เฮียโอ๊ยยอมแพ้
โอ้แป้งที่ช่วยไม่ทัน
น่าคุณแน่อย่าแพ้ป.4 นะ
กูตาย
เอาบักขวิดดิเอาบักขวิดดิเน้นบักขวิดดิเน้นบักขวิดดิ กูไอ้เหี้ยกูถอยก่อนไอ้สัตว์มันอยู่กับไอ้เหี้ยกระเสาไอ้สัตว์ เป็นไงล่ะ นี่ไงไอ้สัตว์
ถอยทำไมวะไอ้เหี้ย
กูเพิ่งตื่นมาไอ้ตีพิน
ไม่เคยสอนให้มึงถอยไอ้แป้งไอ้ตัด
เฮ้ยเรื่องมึงดิควายตาย
โอ้โหเหี้ย
กูตั้งหลักไอ้สัตว์เรียกว่ากูถอย
โอเคโอเคโอเค
นี่แดงหมดอีกแล้ว
นี่ไงเป็นไงกระเสาไอ้ควาย ไม่แดงก็หน้าหงายไปโง่เป็นไง
เก่งจัด
ไอ้สัตว์
เมื่อกี้แม่งถอยเลยควาย
ไอ้เหี้ยมันสองตัวแต่ว่าถ้า1-1อ่ะแล้วก็มาดิครับ
โอ้ เนี่ยยิงธนูแล้วสะท้อนพินเป็นอะไรที่เหี้ยมาก สี่รอบแล้ว
ไอ้เหี้ยสะท้อนกันเข้าไป ท้อนโคตรพ่อโคตรแม่มันเหี้ย
แฝงใจเย็น
ๆไอ้เหี้ย
เครียดเลย
ไอ้เหี้ย แม่ง
พิษมันสวย
ตั้งแต่แข่งแม่งลาก
แป้งนี่มาช่วยแล้ว
แป้งเครียดเลย
คือมันเยอะจัด
เหี้ยหนา ทั้งทำมาทั้งการทำไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่โดนไอ้เหี้ยนู่นก็โดนเหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยร้อนว่ะไอ้สัตว์ร้อนเลย
แป้งสะท้อนมันหนู
ไม่ทอนเลย
เรียกแป้งว่าหนู พี่แป้งไม่น่าใช่หนูนะ
เฮ้ยน่าจะเป็นอะไรอ่ะ
ไอพี่แป้งตัวสูง
อ่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วต้องแปลต้องเรียกว่าอะไรอ่ะอ้าวกูตีบวก12เหี้ยโอแตกโอเค
พิษมันพิษงูมัน
มึงกับ22,000มันไม่ตายเหี้ย สวย
เมื่อกี้กูรอน้องชบาผิดมากนาน
กดอีโม
หัวใจก่อนหัวใจก่อน
มันไม่มีลูกแก้ว
กูว่าทำไมว่าผิดไม่ขึ้นหัวพวกมันวะ
ยิงกูเหรอ สลัก
ตายอ๋อเหี้ยไม่โดนอีก
กูโดนใครยิงวะไอ้เหี้ย
ไอ้โดนไป30,000
ไอ้ปะควิดปะควิด
ที่สะท้อนที่นี่คือ
เอามาดิเน้นไอ้เหี้ยปักขวิดดิ
พี่ดูมันน่ะเน้นผมอยู่
เออกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่วิ่งไว้ วิ่งไว้วิ่งไว้วิ่งไว้จุกไว้จุกไว้เอออีโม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 ก่อนอีโมก่อนอีโมก่อนอีโมก่อน ตีก่อนตีก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวปานฟ้าออกเออ
มึงเล่นที่อะไรวะไอ้เหี้ยไล่จับปักปิดเหรอ ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันไล่ผมเป็นลูกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ็นเฟรี่มันยังมา
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผม
ไอ้เหี้ยแต่เหี้ยมึงด่าแต่ใครตีคนนั้นสะท้อนอย่าโทษใครไอ้เหี้ยมึงโง่เอง
ไอ้สัตว์ What the fuck
อีหมอยี่ไม่โหดเกินว่ะ
ไอ้เหี้ยถอนว่ะแปลง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถอนหมดไม่สนลูกใครเหี้ยเอ้ยถอนทั้งปีทั้งชาติกูยิงเองหีเอวเนี่ยมาไอ้สัตว์จะยิงน้องหวายควาย ควาย
ไอ้โฟ
ไอ้
มึงดูดิ
มึงเอาดิ
เอ็นเฟรี่มันวิ่งมาได้
เป็นไงกูมีเพื่อนนะดิ กูมีเพื่อนนะดิ
ยี่ออแต่จะนำฉันแล้ว
กูปล่อยแล้วกันตอนนั้นนะมึงเอากู มึงเห็นไหมมึงเห็นหมัดปะที่มันโดดมากูอะ
แต่มีกบาลใหญ่เลยนะ
ไอสัตว์มันเตะสลับขากูแตกเลยกูแทง900มีดไม่คมแล้ว
ตายรัวๆเลยว่าตอนหลังท้ายๆอ่ะ
เอกูมาแล้วเอกูมาแล้ว เอกูมาแล้ว
เสาอยู่ตรงนี้
เอกอ้าวอีโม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 
เอ้ยมันวิ่งมาเตะอีกแล้วนะ
ไอ้สัตว์กูไม่ได้ยิงมันไงกูยิงพินแล้วเมื่อกี้ถ้ากูยิงมันอ่ะมันตายแล้วพันกวางอ่ะเฮีย มาดิสัตว์มึงจะสะท้อนกูป่ะนี่ไงสะท้อนจริงด้วยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยสงครามประสาทไอ้เหี้ย
สะท้อนจริงด้วยไอ้เฮียเอ้ยแบบนี่ ไอ้เฮียไม่ประสาทมันก็ประสาทกูอ่ะไอ้เฮียแดก
แม่งเยอะชิบหาย
เฮ้ยปักควิดปักควิดปักควิด โอ้โห60,000พ่อของปามีใส่กูไอ้เหี้ย เอาปักควิดดิเอาปักควิดดิ
อ๋อแต่น้ำเฉย
ไอ้เหี้ยโฟเล่นซ่อนแอบกับกูไอ้เหี้ย
มาแล้วเกาะมัน
ยิง
ก่อแตกดู
อุ้ยเอล โดน
โอ้โดนไล่
ไอ้เหี้ยมันเยอะเกินว่ะ
โฟเหี้ย
เฮ้ยปักควิดดิปักควิดดิปักควิดดิ
โอ้โห สัตว์เอ้ยยอดนักสู้50,000
ไหนเขาลิงไหนเขาลิงยิงอยู่
โอ้ยเหี้ยเยอะจัด
ลาซาด้าไปไหนล่ะมาให้กูสะท้อนหน่อยเร็วมาสะท้อนกูหน่อย
สะท้อนมันสะท้อนมันท็อป
ไม่สะท้อนเลย
เออแตกไอ้สัตว์
ตัวไปถูแล้ว
เหี้ยแตกเลย ตัวกระเสาไม่มีอีโมเหรอวะเหี้ยละ100 กว่าบาทเนี่ยเหี้ยมาพิมพ์อยู่เหี้ยสัตว์เอ้ย เชี่ยมึงข้างตลอดเลยนะไอสัตว์โอ้โหไอ้กอดฟาทื่อ มึงข้างตลอดเวลาเหรอ
สัตว์เอ้ย
อุ้ย แปรงสีฟันแม่งมาว่ะไอ้เหี้ย ตายไป33ไอ้เหี้ย